สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Revo รุ่น Rocco นะครับแต่เป็นตัวก่อน Minor Change นะครับตัวนี้เนี่ยเนื่องด้วยลูกค้าชอบกันนะครับผมไม่แพ้ตัว Minor เลยเนื่องจากว่ามันเป็นล้อสีดำล้วน นะครับและเป็นล้อตัวเดียวเลยที่เป็นขอบสิบแปดสีดำล้วนนะครับไม่มีหน้าเงามาเกี่ยวข้อง นะครับตัวนี้เนี่ยลายของเขานะครับจะเป็นลายห้าก้าน นะครับเป็นขอบสิบแปดนิ้ว เวลาผมนำเสนอล้อตัวนี้เนี่ยนะครับมักจะถูกเอาไปจับคู่กับยางดันล็อป เอ ที ตัวหนังสือสีขาวแต่ผมจะบอกว่าใส่เป็นยางตัวอื่นก็ได้นะครับเพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่มีตัวหนังสือสีขาวแต่มันก็ได้ประสิทธิภาพเข้ามาแทนเช่น Bridgestone Dueler อย่างเงี้ยพอรวมกันแล้วปุ๊บราคามันก็ไม่แพงฟังได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับตัวนี้นะ นะครับล้อแท้ นะครับจะต้องมีโลโก้โตโยต้า นะครับเป็นขอบสิบแปดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่ง นะครับตัวนี้นะออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบ นะครับออฟเซ็ตอยู่สามสิบนะก็เป็นล้อ Enkei ที วัน นะครับผมล้อแท้เลยนะครับตัวนี้ผลิตที่เมืองไทยนะครับไทยแลนด์เช่นกันเห็นไหมครับ อ่าเป็นล้อแท้นะรายละเอียดตรงนี้ผมให้ดูหมดเลยเห็นไหมครับอ่า ปีหนึ่งเก้านะครับ August นะครับสิงหาคมวันที่ผลิตล้อ นะครับผมก็ตรงปีที่เขาออกมานะครับตอนนี้ปียี่สิบเอ็ดก็เป็นตัว minor ไปแล้ว นะครับผมตัวนี้นะนะครับตัวนี้เป็นขอบสิบแปดขนาดหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดมิล นะครับเพราะฉะนั้นใส่ได้กับรถ Toyota หกรูทุกคัน นะครับไม่ว่าจะเป็น Vigo Fortuner Revo นะครับหรือรถ Toyota Commuter ที่เป็นรถตู้ ใส่ได้นะครับที่วิ่งตามอนุสาวรีย์เยอะๆนะครับผมอ่าตัวนี้เอาไปใส่ได้เป็นขอบสิบแปด นะครับแต่เวลาท่านใส่ยางนะครับผมเวลาล้อยิ่งใหญ่ขึ้นเนี่ยยางท่านต้องแก้มเล็กลงนะครับเพื่อคงรูปเดิมไม่งั้นเลี้ยวมันติด นะครับรถตู้ส่วนใหญ่ใส่ขอบสิบหกมาจากโรงงาน ถ้าท่านไปใส่ขอบสิบแปดนะครับผมมันต้องใหญ่เท่าเดิม แต่ว่าต้องไปลดแก้มยางเอาแก้มยางท่านเลยอาจจะเหลือแค่นี้ ซึ่งเวลาใส่แล้วปุ๊บมันเลยอาจจะกระด้างหน่อยนะครับถ้ารถตู้ผมแนะนำสิบเจ็ดก็พอ นะครับแต่ถ้าเป็นรถกระบะมันแก้มเหลือๆอยู่แล้วนะครับสิบหกกับสิบแปดต่างกันแต่ไม่มากนะครับเพราะแก้มยางมันยังเหลือเฟือในการใช้งาน นะครับทั้งชุดนะครับผมขายอยู่ล้อพร้อมยางก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท นะครับของเก่าเทิร์นได้ล้อพวกนี้แพงนะถ้าเบิกใหม่นะครับเพราะมันเป็นล้อแท้ ยางต่อเส้นแพงนะครับลองเช็คดูก่อนได้ทุกวันนี้เปลี่ยนล้อพร้อมยางคุ้มกว่านะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์นะครับรายละเอียดอยู่ภายใต้คลิปนะครับจะมีเบอร์ของเฮียต้นนะครับลงท้ายด้วยแปดหกห้าศูนย์ นะครับแล้วก็เบอร์ของผมนะครับผมก๊อฟลงท้ายด้วยเจ็ดสี่สี่สี่อยากคุยกับใครโทรไปได้นะครับก่อนมาโทรมาขอ location โทรมาขอพิกัดได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้คลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ